อันนี้นะคะที่เราจะดูตามลักษณะของควายไทยเลยใช่ไหมคะ
กล้ามเนื้อครับ
กล้ามเนื้ออันนี้สูงประมาณเท่าไหร่อะคะยาว
ร้อยห้าสิบ กว่าๆเนี่ยครับ
ร้อยห้าสิบกว่าโหสูงมากยาวมากเลยลำตัวเขายาวมากเลยนะคะดูเท้าเขานะคะดูนี่ดูแต้มแต้มแต่ลักษณะของแต้มที่ที่ที่บอกมานะคะเราจะดูนี่ก้างนี่คาดขาวตรงนี้แล้วดูตรงนี้ด้วยใช่ไหมน้องใหม่
ใช่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคุณแม่กับน้องเต๋อนะคะได้มานี่มาหาเจ้าซูโม่นะคะซึ่งเป็นควายของคุณ ใหม่นะคะที่ หมู่บ้านอะไรพี่เต๋อหนองไผ่นะคะ
น้องไผ่
ตำบลเจริญธรรมอำเภอวิหารแดงนะคะจังหวัดสระบุรี
วิหารแดง
สระบุรี
นั่นเองอันนี้น้องใหม่นะคะอยู่ข้างๆของคุณแม่นี่ชื่อน้องใหม่เป็นเจ้าของเจ้าซูโม่นะคะเดี๋ยวเราไปนี่เจ้าซูโม่นะคะน้องใหม่นี่ซื้อเจ้าซูโม่มาจากที่ไหนอะคะ
ซื้อมาจากพี่แคทครับ
พี่แคทอุทัยธานี
ใช่ครับ
ตอนนั้นซื้อมานี่
ควายงามพัชนก
เท่าเท่าไหร่อะคะ
ตอนนั้นซื้อมาก็สามแสนห้าครับ
โอ้เอามาเป็นพ่อพันธุ์ของคอกเราเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
หรอสามแสนห้านี่มาอยู่กับของคุณใหม่นี่กี่กี่เดือนแล้วคะเนี่ย
น่าจะเกือบปีครับตอนนี้
เกือบปีแล้วใช่ไหมโอ้แล้วถึงไงถึงไปดูควายของคุณแคท
อ่า
ความชอบหรือว่า
ที่ได้ เห็นตั้งแต่ตอนแรกแล้วครับแล้วพอดี ที่ได้มาเพราะว่า ได้คุยกับอาจารย์ออฟ
ออฟ
จันออฟสระบุรี
อาจารย์ออฟสระบุรีนะครับพอดีคุยกันในไลน์เงี้ยก็คือเขา
อ๋อ ค่ะ
ก็รู้ว่าผมอยากหาพ่อพันธุ์
ค่ะ
อยากได้พ่อพันธุ์ดีๆ
อืม
พอดีทางพี่แคทเขาปล่อยมาก็ ติดต่อผ่านกันมาครับอ่า
เหรอเราไปดูเราไปดูด้วยตัวเราเองหรือว่า
แต่ไม่เคยเห็นครับไม่เคย
คุณแคทส่งภาพมาให้อะไร
ไม่ครับก็เคยเห็นในรูปในเฟซในในสนามก่อนแล้วครับ
อ๋อ อ๋อในสนามแล้วเราได้มีโอกาสได้ไปดูควายของแคทแข่งขัน
ไม่เคยครับแต่แต่รู้ว่าแต่รู้ว่าซูโม่มันโอเคครับ
ไม่เคย โอเคใช่ไหมคะแล้วดูยังไงคะเราโอ้ยเราปิ๊งเจ้าซูโม่ซูโม่จะต้องเอามาเป็นพ่อพันธุ์ของคอกเราอะคะดูยังไงคะคุณแคทแอคุณใหม่
ในเรื่องอ่า ชอบ ตั้งแต่ก็เห็นรูปคือมันรูปร่างที่มันให้ มันให้ลูกกล้ามกล้ามเนื้อดี
กล้ามเนื้อดี
แล้วก็ถูกมีอัตลักษณ์ถูกทุกทุกอย่างครับ
ถูกทุกอย่างของตับ
ตาแต้มแก้มจ้ำ
คุณใหม่เลี้ยงมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
อ่า
เลี้ยงจริงๆเริ่ม
เริ่มที่เริ่มซื้อประมาณสองปีครับ
สองปี ส่วนมากคุณใหม่นี่จะเลี้ยงเฉพาะเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมจะมาเลี้ยง
จะมาใช่ครับก็เสาร์อาทิตย์
ส่วนมาก จะเป็นคุณลูนี่นะคะดูหน้าผากของเขาจะกว้างมากเลยอันนี้นะคะที่เราจะดูตามลักษณะของควายไทยเลยใช่ไหมคะ
กล้ามเนื้อครับ
กล้ามเนื้ออันนี้สูงประมาณเท่าไหร่อะคะยาว
ร้อยห้าสิบ กว่าๆเนี่ยครับ
ร้อยห้าสิบกว่าโหสูงมากยาวมากเลยลำตัวเขายาวมากเลยนะคะดูเท้าเขานะคะดูนี่ดูแต้มแต้มแต่ลักษณะของแต้มที่ที่ที่บอกมานะคะเราจะดูนี่ก้างนี่คาดขาวตรงนี้แล้วดูตรงนี้ด้วยใช่ไหมน้องใหม่
ใช่ครับ
นี่นะคะ อันนี้เรามาเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์ในฝูงของเราเลย
ใช่ครับ
กะแบบว่าแล้วนี่เคยผสมกันไปหรือยังคะ
ก็ตอนนี้ก็ติดท้องหมดแล้วครับ
ติดท้องกี่ตัวคะ
ที่อยู่ในฝูง น่าจะสิบกว่าครับ
โอ้ของนี่หมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับทุกตัว
ของเจ้าซูโม่หมดเลยเหรอโห
มีตัวนางๆกับตัวที่แม่พันธุ์แม่พันธุ์ที่เพิ่งคลอดก็
คือเรา
ตัวที่เพิ่งคลอดตอนนี้มีอยู่เก้าตัวเก้าแม่
อืมอืม
ก็ ทับหมดแล้วครับ
เป็นลูกของซูโม่หมด
อ่าถ้าใช่ครับถ้าจะคลอดอ่ะเป็นลูกซูโม่แต่ตอนนี้แต่ชุดก่อนยังไม่ใช่ครับ
โอ้ ยัง อ๋อ
จะเป็นพ่อพันธุ์ตัวเก่าอยู่
อ๋อตอนตอนนี้ก็คือแบบว่าผสมผสมจริงๆเลยใช่ไหมเราเราเราเอาเจ้าซูโม่ทับจริงๆเลย
ใช่ครับ
Oh my god!
นี่นะคะเขาเขาใหญ่มาก เขาใหญ่แต่เขาเขาสั้นนะคะ ดูดูตรงนี้หน้าผากหน้าผากจะกว้าง
แต่ ซูโม่ได้เรื่องความเชื่องได้เรื่อง
โอ้
ได้เรื่องกล้ามเนื้อ
อืม
ให้ลูกกล้ามเนื้อดี
ใช่ค่ะ
ตัวยาวมาก
สวยมากเลยนะคะเนี่ย
ความสูงอย่างความสูงอาจจะแพ้พวกลุงเพชรพวกอะไร
อุ๊ยแพ้แพ้อยู่
เพราะนั้นมันสายโครงสร้าง
ใช่ใช่ค่ะลุงเพชรโครงสร้างเขาจะใหญ่ค่ะ
อย่างถ้าเนี่ยถ้าใจก็คือเหมือนนะที่บอกอะถ้าจะขายขายพวกลูกพันธุ์ออกแล้วก็ไปหาตัวเมียลูกลุงเพชรมาใส่ซูโม่อย่างเงี้ย
ตัวผู้ อ่าบิ๊กอุทัยก็
มันมันอ่ามันจะอ่าใช่ครับ
อ่า
มันจะเข้ากันดี
อันนี้อันนี้เขาเริ่มตามกลิ่นแล้วนะคะ เขาเขายังไม่คุ้นกลิ่นนะคะ นี่นะคะดูบั้นตูดของเจ้าซูโม่นะคะเนียนเนียนเนียนกว่าหน้าคุณแม่อีกนะคะเนี่ย <laughs> นี่ดูลูกอัณฑะเขานะคะใหญ่มากเลยอ่ะ
เนียนเนียน
เอาขี้ใส่พี่เต๋อหน่อยเร็ว
ขี้เลยครับแต่ไม่กลัวครับ
<laughs> ขี้เลยซูโม่ นี่นะคะลำตัวเขาย้อยใหญ่ เชื่องมากเลยอ่ะคุณใหม่ เคยเคยแบบว่าคุณใหม่เคยกอดเคยแบบว่า
ตอนนี้เนียน
ครับก็เคยขี่เล่นอยู่
อ้าวเหรอตัวนี้เหรอคะโห
ก็ขี่ได้ครับตลอดแหละ
เหรอคะโหไม่เขาไม่หงุดหงิดไม่อะไรอ๋อ
ไม่ครับ
เขาเขาเขาเชื่อง
พี่เต๋อชอบมากเลยอ่ะซูโม่สะบัดใส่พี่เต๋อหน่อยสิ
เขาเชื่อง
<laughs> เอ๊ะเมื่อกี้พี่เห็นมีการอัดฟางด้วยใช่ไหม
อันนั้นอ่าใช่ครับอันนั้นซื้อมา
ก้อนเท่าไหร่อะคะ
ที่ที่ซื้อมาประมาณยี่สิบเจ็ดบาท เขามาขึ้นให้นะยี่สิบเจ็ดนี่คือเขาก็สั่งมาแล้วเขาขึ้นเรียงให้เรียบร้อย
โห ถือว่าเยอะมากสั่งทีนึงสั่งกี่กี่ร้อยก้อนนะคะ
อ่าเซตนี้น่าจะพันกว่า
พันกว่าก้อนโอ้
ปีหนึ่ง
ก็คือกะให้อยู่ได้ทั้งปีเลยอ๋อ
ใช่ครับซื้อทีซื้อซื้อแค่แต่ตอนราคาประมาณเนี้ย
อื
ถ้าพีคๆตอนตอนอะไรอะหญ้า
ม
ฟางขาดก็ที่นี่มันแตะสามสิบอะ สามสิบกว่า
อืม แต่เมื่อกี้อ่าคุณแม่เห็นทางน้องใหม่นี่คือปลูกหญ้าให้ควายทานด้วยใช่ไหมคะส่วนมากเป็นหญ้าอะไรคะ
ใช่ครับเป็นหญ้าเนเปีย หญ้าเนเปียปากช่องครับ
หญ้าเราไปเอามาเราไปซื้อต้นกล้ามาหรือว่าเมล็ดมาหรือจะผสม
พันพันตอนแรก ก็พ่อเขาไปเอาหน่อจาก เขาคนปลูกแถวเนี้ยครับ
อืม
เซตแรกมาปลูกไว้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งได้มาจากพี่ปลัดกังวาน
อืมเอามาปลูกประมาณกี่ไร่คะเราปลูกเอง
ใช่ก็พอดีคุยเจอกันก็เขาแกมาให้ก็ที่มีอยู่ประมาณห้าไร่ครับที่เป็นอ่าหญ้าเนเปียปากช่อง
ห้าไร่ อ๋อแล้วไม่เห็นมีหญ้าหวานหญ้าหวาน
หญ้าหวานด้วยครับจะอยู่ในแปลงนั่นแหละครับ
อ๋อ
แต่หญ้าหวาน ให้ ให้ปริมาณสู้หญ้าเนเปียไม่ได้
เนเปีย อ๋ออย่างนี้ปลูกเองทำเองสุดยอดมากเลยอ่ะ
ก็สับสับให้กินทุกวัน
อืม ถือก็ถือว่า save save ไปได้เยอะ
ก็ถ้าพูด
ถ้า save กับค่าเรื่องซื้อหัวอาหารอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่ครับ
save ไปได้เยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับก็ ตอนนี้ก็ซูโม่ก็แค่เรื่องไขมันอะมันนั่นไปอะกล้ามเนื้อมันหายไปหน่อยนึงเพราะว่าให้กินหญ้าหญ้าสดซะส่วนมาก
อืม อืมอืม
อาหารข้นไม่ได้กินอืม
แต่ไม่เป็นไรแต่เขาก็แข็งแรง
อ่าใช่ครับ
ลำตัวเขาก็ยังใหญ่โครงสร้างเขายังดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพียงแต่
ก็ถ้าอัดอาหารจริงๆมันก็ขึ้นครับ
ใช่ใช่อุ้ยซูโม่ยังใหญ่ได้อีกเยอะเพราะว่าดูแล้ว
มาแรกๆเคยให้แบบเช้าห้าโลเย็นห้าโลอ่ะ
โอ้โหซูโม่นะ
ก็ ก็เคยให้เล็กช่วงแรกๆแล้วก็
อ่า คือคือให้เป็นอาหารเหรอคะหรือว่าโอ้โห
ไม่ไหว ใช่ครับ แล้วมัน
อาหารนี่แพงไหมคุณไหม
กระสอบละเกือบเกือบสามร้อยแล้วครับ
กิโลอะค่ะกระสอบ
สามสิบโล
โอ้โหห้าโลก็กินได้ไม่กี่วันเองสิคะ
ใช่
ปั๊บปั๊บ <laughs> เราก็เลยหันมาเพาะหญ้าเองเลยใช่ไหม
ไม่คุ้ม <laughs> ลง ใช่พอลงหญ้าแล้วมันเบาไปเยอะ
อ๋อ อืม
ก็เลยหันมาหันมาเลี้ยงแบบ อ่าอ่าใช่ครับต้นทุนต้นทุนต่ำดีกว่า
ธรรมชาติ คือแบบละคือแบบได้ทุ่งอะไรอย่างนี้ของเราดีกว่าเนาะคือแบบเออมันก็ได้แบบว่า
ใช่
save ค่าใช้จ่ายของเราไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าเราก็เอามาเป็นพ่อพันธุ์ของเราเราดูแลเองอะไรเองอย่างเงี้ย
ใช่ ก็พอ พอได้หญ้าเนเปียเยอะก็คืออาหารข้นก็เบาไป
แล้วอย่างนี้เราเปิดให้แบบว่าชาวบ้านนี่เอาแบบเอาแม่พันธุ์มาผสมกับเจ้าซูโม่ไหมคะหรือว่าเราไม่เปิดเลยไม่เปิดทับไม่เปิด
ก็ ก็ก็เปิดอยู่ครับ
ไม่ไม่เปิด เนาะ
ก็มีถ้าใครสนใจก็มาทับได้
อืมแล้วเราต้องดูไหมคะว่า ละแวกเนี้ยคือแบบว่าเพราะว่าตอนนี้มันมีโรคเยอะอะไรเงี้ยเราต้องคัด
อ่า ที่อ่าที่เขาติดต่อก็บอกว่าถ้าจะมาก็ให้ตรวจโรค
อ๋อใช่ใช่เนาะ
ตรวจแท้งติดต่อมาประมาณเนี้ยครับ
เออ ใช่เพราะว่า
เพราะจะได้กักกันไว้
อืมเพราะว่าโรคมันเยอะเนาะเราเราไม่รู้ว่าควายของเขาเป็นอะไรมาบ้างอะไรเงี้ย
มัน ใช่ครับ อืมถ้าแท้งติดต่อมาแล้วมันติดตัวเดียวมันจะติดทั้งหมดเลย
หมดค่ะเราต้องมีใบอะไรอย่างเงี้ยดูเนาะอืมต้องตรวจเลือดต้องดูอะไรเงี้ยอย่างนี้เราเขาถ้าเขามาทับมาทับเจ้าซูโม่อย่างนี้คือเราคิดค่าบริการเขาไหมหรือว่า
ใช่ไม่คุ้ม ใช่ครับมันจะมีใบตรวจเลือดอยู่ ก็ที่คิดก็ครั้งอ่าขึ้นสามครั้งห้าพันครับ
อ๋ออย่างนี้ก็มีคนมาทับเหมือนกันเนาะหรือว่ามีไหมคะ
อ่าตอนนี้ก็เคยมีครับ
อืม
แต่ตอนนี้ก็เบาไปแล้วเพราะว่า มาด้วย ตอนนี้ถ้ายังไงอะมันเลี้ยงไม่ไหว
อืมเพราะว่าหนึ่งมันแรงอะเนาะ
ครับ
อ่าสุดท้ายอันนี้คือพี่อยากให้น้องใหม่อะค่ะให้แบบว่าเชิญชวนอะไรอย่างนี้มากว่าการเลี้ยงควายมันดียังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ถ้า อยากทำอาชีพเสริมเนี่ยครับก็ การเลี้ยงควายก็เป็นอาชีพเสริมอย่างหนึ่งที่ดีมากครับ ก็ถ้าเลี้ยงแบบต้นทุนต่ำ มันจะเป็นคล้ายๆเงินออมของเราทุกปีทุกปี ก็ ลงทุนไม่ต้องเยอะมาก แต่ก็ได้ได้คืนมาทุกปีปีละตัวนี้ก็ มันก็ได้เป็นกำไรกลับมาทุกปีครับ